รู้ตัวกี่ชั่วโมงครับพี่
ประมาณสิบโมงเช้าครับผม
สิบโมงเช้าตอนนั้นทำอะไรอยู่พี่
ครับผม ซ้อมมวยเสร็จแล้วก็ อาบน้ำกำลังจะ ซื้อซอยจูมากินครับ
ซื้อซอยจุมากิน แล้วเกมบนเวทีวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
รายการจริงๆของพี่นี่ขึ้นไว้วันไหนครับ
ประมาณวันที่สิบสามครับผม
วันที่สิบสาม เดี๋ยวเขาโทรมาให้
ครับผม
เสียบแทนก่อน
เอากางเกงไปเอากางเกง
เป็นไงบ้างพี่เกมบนเวทีวันนี้มันมันจุดเปลี่ยนของเกมมันอยู่ตรงไหนครับ
มันอาจจะ ฝืดๆมันเหนื่อยครับมันจะมีอ๋อมีลูกศอกครับ
มีลูกสองที่ที่ที่ทำให้เกมง่ายไปเลยนะ โรบคอปเตอร์มาเป็นไงบ้างพี่คอปเตอร์
เริ่มมาดีแล้วน้องน้องเก่งนะครับ
แข็งไหมพี่
แข็งแรงมากลูกรัดเขาเหนียวมากเลย
กี่ไฟต์แล้วพี่ที่กลับมาแจ้งเกิดได้ครับ
ไฟนี้ครับ
ไม่
แพ้ครับ
ก่อนก่อนหน้านี้ใช่กี่ไฟต์แล้ว
สามไฟครับแพ้
สามไฟต์ วันนี้ก็มาเรียกความมั่นใจให้ตัวเองได้นะพี่นะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงตอนนี้พี่
ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ตรงไหนครับที่ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็แรงประมาณปลายๆแรงครับปลายๆ
แรงไปไปสภาพร่างกายกลับมาไฟต์นี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันมันยังไม่อัดไม่เต็มที่ซ้อมไม่เต็มที่ครับ
อาชีพเท่าไหร่มีอาชีพไหมพี่
ไม่มีไม่มี
วันนี้ไม่มีอาชีพแล้ว
ไม่มีเลย
อ๋อ แต่เชื่อว่าน่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีสักคนแหละที่ที่ที่ทีมงานน่าจะให้อยู่นะ
ครับผม
ครับพี่อ่ะพี่ทำสำเร็จแล้ววันนี้แจ้งเกิดได้อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็ขอบคุณที่เชียร์นะครับเดี๋ยวไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ จะแก้ไขให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคพี่ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะวันนี้ครับผม
ครับ